ครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาขอสัมภาษณ์คุณพ่อนะครับ ที่เป็นลูกค้าทางไกลนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดโคราชนะครับ เพื่อมาซื้อเครื่องปั่นไฟของเรานะครับ คุณพ่อขออนุญาตสอบถามครับคุณพ่อชื่ออะไรครับ
อ๋อผมขอพูดภาษาโคราชเลยเนาะ
ครับผมภาษาบ้านเราเลย
ผมก็ ในนามของผมก็ชื่ออ๋อยมิวสิกครับซึ่งเป็นชื่อวงมโหรีเล่นตามหมู่บ้านตามชนบท ในเขตโคราช
เขตโคราช
ผมเห็นเครื่องปั่นที่ว่า ผมอยากได้น่ะอยู่ที่อำเภอบรบืออยู่วัดสารคามเลยผมต้องวิ่งมาเอาเองโดยตรงเลย
อ๋อขออนุญาตนะครับคุณพ่อเห็น รู้จักร้านเราผ่านทางช่องทางไหนพ่อเห็นทางไหน
ผ่านทั้งช่องทางมีเฟซและยูทูบแบบผมเปิดดู
อ๋อมี Facebook กับ YouTube
ผมเปิดดูทุกวันเลย
อ๋อคุณพ่อดูทุกวัน
ใช่
นะครับ
แล้วผมก็เลือกร้านเอา
อันนี้ ครับผมอันนี้คุณพ่อต้องการเครื่องนี่เพื่อที่จะไปใช้กับอะไรครับ
แล้วละ ผมจะไปใส่กับรถแห่เล็ก
อ๋อเป็นรถแห่ขนาดเล็ก
ใช่พวก
นะครับ
ในเขตบ้านผมนี่ส่วนมากเขาชอบรถแห่เล็กเขานิยมรถแห่เล็ก
แห่เล็ก ครับผมชื่อวงอะไรพ่อรถแห่
ชื่อวงผมก็อ๋อยมิวสิกชื่อในนามสมมุติ
นั่น อ๋อครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นพวก เครื่องปั่นไฟหรือว่าเครื่องมือการเกษตร เราก็มีสินค้ามากมายให้กับคุณลูกค้านะครับแต่คุณพ่อลองฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเผื่ออยากมีลูกค้าท่านใดต้องการรถแห่นะครับวงมโหรีไปช่วยงาน
ครับ อ๋อผมก็ช่วยแนะนำว่าถ้าใครต้องการรถแห่มินิเล็กๆของผมเนี่ยก็ ช่วยติดต่อทางร้านนี่ก็ได้ครับบ้านชายนันท์เบอร์โทรเขาก็มีอยู่เรียกติดต่อผมโดยตรงเลยผมจะลงนามบัตร ลงหมายเลขโทรนี่ทีหลังข้างหลังใน YouTube หรือว่าเฟซนะครับ
อ๋อ ครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นวัฒนธรรม ของร้านของเราทุกครั้งนะครับ ก็คือการส่งมอบเครื่องมือการเกษตรเครื่องจักรต่างๆนะครับ เราก็ต้องมีการเทสเครื่องทุกครั้งก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ มาดูการ ทดสอบเครื่องกันเลยครับ เป็นไงว่าติดง่ายเนาะ
ใช่
รอบเดียวได้เลย เอาพ่อลองเช็คเครื่องครับเป็นไงบ้าง ลองดึงสตาร์ทดู
เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวลองดึงสตาร์ท
ครับลองดู ก็สร้างง่าย
แรงเลยมันวัดได้
แรงอยู่มันวัดไฟอยู่ แต่ไฟไม่พอมันจะขึ้นที่แดงไฟโอเค
อ๋อ ใช่ได้ขึ้นอย่างเร็วเลย
ครับ
จะได้โอเค ขึ้นอย่างเร็วขึ้นเร็ว
ครับผมพ่อเป็นยังไงหลังจากที่ได้ลอง test เครื่องมาแล้วเครื่องเป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้นี่ผมมีตัว USB มาวัดไฟนะครับไฟขึ้นเร็วแต่ไฟไม่พอจริงวัดไม่ถึงจริง USB ผมจะขึ้นสีแดง แต่นี่ผมลองดูเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นสีเขียวอย่างเดียวเลย
แต่ว่าเครื่องของเรา
ที่กำลังเนี่ย กิโลมันสูง
ครับ
เสียงมันกระดังก็ธรรมดามันตามกิโล กิโลสูงเสียงกระดัง แรงหน่อยนึงกันเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเครื่อง
ตัวมันเหมาะในสภาพรถเนี่ยผมถึงจะใช้
โอเค ครับผม
ก็ผมใช้ power วัตต์สูงหน่อย ต้องเอากิโลสูงไว้ ถึงจะได้ผลนะครับ
ครับผม แสดงว่าเครื่องนี่โอเคใช้งานโอเค
โอเคโอเคนะครับ
ครับผมก็ยังก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับที่เดินทางเสียสละมาตั้งโคราชนะครับ
ไฟออก ครับครับ โคราช
ได้เครื่องดีคุณภาพถูกใจนะครับลูกค้าก็เดินทางมาหาเองหรือว่าถ้ามีอะไรสนใจเพิ่มเติมพ่อก็สามารถเข้ามา
เครื่องใช้ได้
ทางเพจเหมือนเดิมหรือว่าเข้ามาดูที่ร้านเองก็ได้เพื่อจะได้ทดสอบแบบนี้ครับ
ได้เผื่อใช่เผื่อมีคนสนใจน่ะจะได้แนะนำเขามา
ครับ อ๋อครับ
แต่ส่วนมากถ้าคนที่เขาอยากได้เขาจะมาเองเลย
ครับผม
เขาจะมาเองแหละแต่เดี๋ยวจะแนะนำเขาให้นะ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับคุณพ่อโอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการเกษตรเครื่องมือช่างนะครับหรือว่าของตกแต่งบ้านนะครับก็สามารถเข้ามารับชมได้ที่ร้านบ้านชานันนะครับตั้งอยู่ที่สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับหรือว่าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกเข้ามารับชมที่ร้านนะครับก็สามารถ
ครับครับ
ติดตามได้ที่ช่องทางออนไลน์นะครับที่เพจ Facebook บ้านชายนันบายชายนันก่อสร้างหรืออีกหนึ่งช่องทาง YouTube นะครับบ้านชายนันเราก็จะมีสินค้าขายดีตามฤดูกาลหรือว่าสินค้ายอดฮิตนะครับที่มีลูกค้าเข้ามาดูตามร้านแบบนี้รีวิวให้ดูอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ